พี่เขาสั่งทอดกระเทียม
เนี่ยเหรอเดี๋ยวเอาตัวนี้เลยเนี่ยตัวนี้น่าจะอร่อยกว่าทุกตัว
<laughs> เขาตกเอง
ทอดกระเทียม โยกขันให้ผมหน่อยไม่ต้องให้พ้นเดี๋ยวขาด สายมันเล็กสาย2 ปอนด์ โอ้
อ้วนเลยอ่ะตัวเนี้ย
อ้วนมากอ้วนมาก ส่วนมากขอบปากหมดครับวัดแบบนี้ไม่ค่อยกลืนน้อย มันไม่ค่อยวิ่ง
พันหัวไก่แล้วมั้ง
มัน ไม่หัวใจอะแต่ว่าปลา เนี่ยตัวสวยถ้าตัวเล็กพอวัดปุ๊บมันจะตกใจมันจะวิ่งปี๊ดปี๊ดแล้วโฉบไปโฉบมา
วิ่งเพ่นพ่านเลย ว่านี่มัน ว่าตัวใหญ่สุดกิโลครับไอ้บัตเตอร์เนี่ย
ผมเคยได้3 โลครึ่ง
โอ้
3 โลครึ่งแต่มีคนเขาบอกว่ามันมียัน4 โลกว่านะเขาเคยได้แต่ผมเคยเห็นนะเอง3 โลครึ่ง
4-5 โลนั้นเขาเป็นปลาเลี้ยงสมัยก่อนเขาเลี้ยงได้ไง
อ่า
ตอนที่เขาเลี้ยงเป็นปลาสวยงามอ่ะเขาบอกเขาเคยเห็น
เลี้ยง
แต่ว่าในธรรมชาติเราเห็น3 โลครึ่ง
3 โลครึ่ง
อ๋อลุงเคยตกที่เนี่ย
ครับครับที่นี่แหละ แต่ว่าไม่ใช่เจอบ่อยๆเนาะนานๆจะได้เจอสักที ไซส์เดียวกันหมดอะ <laughs> ไซส์ปลาจานอย่างนั้นเลย
สวยอะตัวอ้วนเลย
ไซส์เดียว อ้าวตอนนี้เราเป็นลูกมือผมบ้างตักให้ผมบ้าง
เดี๋ยวผมตักมั่งแล้วเลยเนี่ย
ไซส์ปลาจานเลย ต้องค่อยๆประคองเขาขึ้น โอ้ขึ้นเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมโยกไปหาเดี๋ยวผมโยกไปให้ โอเค
ปึ๊บ นี่
ได้แล้วเนี่ยจะง่ายกว่า
มันเนื้อมันกินคล้ายๆปลานิลนะครับ
คล้ายแต่ว่าผมว่ารสชาติจะดีกว่านะแล้วมันไม่มีกลิ่นปลานิลมันจะมีกลิ่นนิดหน่อยนะถ้าเรากินเราจะรู้ว่ามันมีกลิ่น
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
3 ตัวแล้ว
<laughs> ตื่นเต้นดีนะสายเล็กๆนะเราต้องประคองมันนะ <laughs> ต้องประคองช่วยใจร้อนไม่ได้อ่ะ
นี่น่าจะเป็นตัวเล็กนะครับมันวิ่ง
ถ้าอย่างเงี้ยวิ่งจุดจ้าก็จะเป็นตัวเล็กวิ่งจุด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 เนี่ยตัวเล็ก มีโอกาสเป็นตัวเล็กได้ ถ้าตัวใหญ่มันจะดิ่งๆแล้วค่อยๆตื้อๆไปถ้าตัวเล็กมันวิ่งวิ่งไปวิ่งมาโฉบสาย
เห็นตัวแล้วปะ
เห็นตัวแล้วประมาณครึ่งโลย่อมหน่อยย่อมหน่อยตัวนี้ย่อมหน่อย ตัวนี้ย่อมลงมานิดนึง
วิ่งเวียนพาน แบบนี้มันอยู่เป็นฝูงไหมครับ
เป็นฝูงครับมันเป็นปลาฝูง
อืม
อยู่เป็นฝูงแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นไซส์ใกล้ๆกันหมด ถ้าแตกต่างเลยเป็นอย่างนี้เลยก็จะไม่อยู่ด้วยกันหรอกส่วนใหญ่
อืม
ถ้าเป็น4 ขีดครึ่งครึ่งโล3 ขีดมันก็จะเป็นอีกฝูงหนึ่งถ้าตัวใหญ่ก็จะมีตัวเล็กน้อย มันเหมือนกับมันก็หวงถิ่นเหมือนกันอะถ้าฝูงใหญ่อยู่ตัวเล็กก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามา
อืม มันก็เป็นปลานักล่าเหมือนกันนะ
นักล่าเหมือนกันครับมันหวงถิ่นเหมือนกัน ย่อมหน่อยตัวนี้
ตัวที่5แล้ว เดือนหนึ่งตกประมาณ60ตัว
เสียดายตัวเล็กไปอาบน้ำเสียดายถ้าไม่อาบน้ำก็
ปีหนึ่งก็
<laughs> เดี๋ยวมาดู
ให้มาดู ล้อสา
100
<laughs> ชอบ
ย
720ตัว เฉลี่ย720ตัวต่อปี
แต่ว่าบางทีเราตกแล้วตัวเล็กมันเยอะเราก็เอาไปนู่นอ่ะปีนึงก็เกือบพันตัวแหละ
อืม
ปีก็ตก700-800 1,000อ่ะ นะฮะครึ่งโล6
แบบมัน
ขีด
ตัวเล็กก็เอาไปกินเอง
ไว้กินเองมันก็ทำอย่างอื่นได้ครับบางทีเราก็ไปทำอย่างอื่นทอดน้ำปลาแล่แบะแบะแล้วก็ทอดน้ำปลา
<laughs> เรียบร้อย
อื อย่างนี้ก็เราก็ ลูกค้าเขาส่วนมากเขาสั่งถ้าเขามาหลายคนเขาก็ต้องสั่งตัวใหญ่นะ
ใช่ครับ ก็ถ้ามันเป็นปลาจามก็อยู่8 ขีดถึงโล นอกจากว่าเราเอาไปผัดใบโหระพาพวกนี้เราก็แล่แต่เนื้อแล้วก็ ทำเป็นชิ้น แล่เป็นชิ้น ผัดใบโหระพาเอาแต่เนื้อ
ปีหนึ่งบัตเตอร์ตกประมาณ1,000ตัวปลานิลไม่มีสักตัวเลยนะคะเนี่ยปีนี้ไม่มีปลานิลสักตัวเลย
ไม่มีเลย ไม่มีเลยไม่เคยตกปลานิลได้เลยอีกอย่างเราอยู่น้ำลึกด้วยแล้วก็แถวที่ไม่ค่อยมี
ปลานิลมันชอบอยู่ชายฝั่งเนาะ
ใช่ มันจะอยู่น้ำ3-4 เมตร4-5 เมตรอะไรเงี้ยที่เขาตกกัน
อันนี้น้ำลึกเกิน
ไอ้นี่มันลึกตรงนี้มัน20 เมตรเนี่ย ตัวนี้ใหญ่ใหญ่เป็นโลเป็นโล เอาตัวนี้เลยเนาะไม่ต้องใส่นั่นแหละแม่ทำยังก็ตัวนี้อ้วนใหญ่
มันน่ากินนะส่งมันนะ
ถ่ายรูป ใช่